สวัสดีนะครับผมชื่อพงศักดิ์มิขุนทองนะครับหรือว่าจะเรียกกันง่ายๆว่าเชฟไก่นะครับจะดูแลห้องอาหาร ลูน่าสกายการ์เด้นคาเฟ่นะครับ ต้องการที่จะ present อาหารไทยให้ทั่วโลกรู้จักว่า อาหารไทยแล้วก็วัตถุดิบไทยเนี่ยก็ เป็นสิ่งหนึ่งที่เชฟใหญ่ๆหลายๆท่านที่อยู่ทำต่างประเทศนะครับใช้วัตถุดิบไทยกันเยอะมากสมัยนี้ครับก็อย่างอาทิเช่นของที่นี่นะครับก็จะมียำปลาแซลมอนนะครับแล้วก็ พิซซ่าผัดกะเพรานะครับแล้วก็ สิ่งที่ขาดเลยไม่ได้สำหรับทุกๆสนามที่เราจะไปแข่งนะครับก็คือผัดไทยนะครับ ปี 2011 นะครับ ก็จะไปแข่งที่ประเทศมาเลเซียนะครับที่เกาะปีนังนะครับก็เป็นรายการ Battle of the Chef นะครับปี 2011 เราได้ผัดไทยตัวนี้นะครับเอาไปออกเป็น เราได้แชมเปี้ยนมานะครับ ผัดไทยตัวนี้เราไปแข่งหลายๆสนามมาแล้วนะครับก็ได้รับ อันดับหนึ่งมาโดยตลอดความพิเศษนะครับเราก็จะใช้ เป็นตัวเส้นบุกนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เชฟทั่วๆไปที่เขามักจะใช้ ตัวเส้นที่เป็นเส้นจันทร์นะครับ ในส่วนของเส้นบุกนี่ก็จะดีต่อสุภาพสตรีนะครับเพราะว่าเป็นอาหารที่ healthy แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ การที่เรานำเส้นบุกมาทำเป็นผัดไทยเนี่ยก็คือสร้างความแตกต่างให้กับอาหารไทย ยกระดับอาหารไทยขึ้นมาเพราะว่าตัวเส้นวัตถุดิบที่เป็นเส้นบุกเนี่ย จะเป็นของญี่ปุ่นใช่ไหมครับเราก็นำ สไตล์เอเชียมาผสมก็จึงเกิดรสชาติของผัดไทยที่แปลกใหม่แต่ว่ายัง คงความเป็นไทยอยู่
เอาเลนส์ยาว
สิ่งที่แตกต่างจากผัดไทยที่อื่นคือปกติแล้วผัดไทยทั่วๆไปเนี่ยครับก็จะเป็น มีหัวปีมะนาวใบกุ้ยช่ายเสิร์ฟใช่ไหมครับแต่ของเรานี่เป็นผัดไทยแบบสุโขทัยนะครับก็คือถั่วฝักยาวแล้วเสิร์ฟมาพร้อมกับยำหัวปีนะครับ ก็จะเป็นจุดเด่นของอาหารจานนี้นะครับ ถ้าพูดถึงในส่วนของยำปลาแซลมอนอีกตัวหนึ่งนะครับก็ เราก็ได้นำไปแข่งที่สิงคโปร์ด้วย นะครับแล้วก็ได้แชมป์ในประเทศไทยเหมือนกันตัวนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์เลยคือวัตถุดิบไทยทั้งหมดก็จะอาทิเช่นมะพร้าวคั่วหอมเจียว แล้วก็ใบชะพูผักชีรวมเนี่ยครับ ก็จะมีคุณค่าทางอาหารแล้วก็มี เบต้าแคโรทีนสูงมากก็ แล้วก็รวมไปถึง ตัวปลาแซลมอนนะครับก็จะมีโอเมก้า 3 คือทุกอย่างที่ผสมลงในจานของปลาแซลมอนนะครับคือเป็นอาหารเพื่อสุขภาพทั้งหมด อาหารอีกชิ้นหนึ่งนะครับ จะเป็นพิซซ่าผัดใบกะเพราคือตัวนี้ตัวของพิซซ่าผัดใบกะเพราเนี่ยคือ มันเป็นส่วนหนึ่งที่เชฟชอบทานอยู่แล้ว แม่เราทำกับข้าวทำผัดกะเพรา อร่อยเราก็เลยคิดว่าเราเอามารวมกับอาหารอิตาเลียนได้ไหม เป็นใช้เป็นพิซซ่าได้ไหมเราก็ลองมาผสมดูกันปรากฏว่า ได้รับความตอบรับที่ดีมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในการที่เราผัดกะเพราเนี่ย คุณแม่จะชอบใช้ผัด ใบกะเพราเป็นกะเพราแดงนะครับ จะเป็นใบกะเพราตัวโตๆแล้วก็เป็นสีแดงๆเนี่ยครับใบหนาๆหน่อย มันจะมีความหอมแล้วก็มีความฉุนมากๆครับ เกิดมีเวลาหรือแวะผ่านมาแถวประตูน้ำนะครับก็เชิญได้นะครับที่ห้องอาหารลูน่าสกายการ์เด้นคาเฟ่นะครับของเราเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าถึง4 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็จะได้ ชิมรสชาติอาหารจากเชฟไก่นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับอาหารของเรานี้ก็จะเป็นอาหารไทยประเภทอาหารไทยฟิวชั่นนะครับรับรองว่าถ้าเกิดได้มาทานแล้วจะต้องกลับมาทานอีกครับ